ยินอยู่บ่
มาหาผัวคอยให้ยังมานั่น
ก็มีธุระล่ะ สาวแพนอยากได้เงินสองหมื่นบ่
เจ้ามันมีเงินสองหมื่น เฮ็ดจังใดแล้วเจ้าสิได้เงินนั่น
บ่ยากบ่ยากเปิดนมให้อายเบิ่งแน่
น้องไม่อายเบิ่งสิได้เงินสองหมื่นนี่บ่
แม่นเปิดปุ๊บได้ปั๊บ
อืมอยากฟังคอมเมนต์จริงๆว่าคุณผู้หญิงถ้าอยู่ในสถานการณ์นี้จะยอมเปิดไหม
สัญญาได้อายอย่าบอกไผเด้
ไอ้บ่บอกไอ้บ่บอก ได้เบิ่งแล้วได้เบิ่งแล้ว
เอเพิ่งออกจากห้องน้ำยกทรงไม่ทันใส่แล้วกางเกงในจะใส่ไหมน้อง
พ่อละละอายสำนึกกะคุมแล้วเนาะสองหมื่นอุ้ยจะเป็นได้ง่ายค่ะ
บ๊ายบาย
สบายใจ
ผู้ใดมาหา
ไอ้ปานเทพข้างบ้านเฮาเนี่ยอาย
มันเอามาใส่หนีอายบ่สองหมื่นสองหมื่น
ใส่นี่สองหมื่น
ตายแล้วถูกหลอกดูนม เมื่อเมาแล้วขับก็ต้องถูกจับตามระเบียบ
อ้าวคนนี้ขับรถยังไงเนี่ยเป๋มาเลยโอ้โหคุณ
คนเมาค่ะ
ดูส่งแล้วรอดยาก
เฮ้ยจะเป็นไผ่เนี่ย
ไอ้ตัวอย่างนี้คงเป็นรปภมั้งครับคุณครับ
อ๋อยาม
เฮ้ยเป็นตำรวจ
ตำรวจตำรวจ
เอาขโมยเหล้าเดือดร้อนตำรวจ
เดี๋ยวมันไล่เหลือคนที่ขับบ้าน
กินชาบูร้อนๆตอนเช้าให้สั่งเมาซะหน่อยสูตรเชฟอาร์ต
เจ้าที่ตำรวจ
มีอย่างคุณตำรวจ
ผมขอจับกุมคุณในข้อหาเมาแล้วขับ
ข่อยไปเมามือใด
เมื่อวานนี้ครับ
ใช้หลักฐานผลตรวจแอลกอฮอล์หมายจับอยู่ไซข่อยเมาอีหลีข่อยจะขับรถกลับมาบ้านได้จังใด
ก็นั่นน่ะสิคุณขับรถกลับมาได้ยังไง
โอ้โหไปเลย
รถของคุณเนี่ยยังจอดอยู่ที่เกิดเหตุเลยไอ้คันที่คุณขับมาเนี่ยรถตำรวจครับรถตำรวจครับ
โอ้ยพลาดแล้ว
สาวบัวผันเป็นอหย่างมานางสาวนางซึมอยู่เนี่ย
โอ้ข่อยบ่มีเงินซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่แหม
สาวบัวผันอยากได้โทรศัพท์มาเซลฟี่ปานเทพจึงมีข้อเสนอ
ไอให้หาพันเอาบ่
แม่นติ
เออ
เอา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 
แต่ว่าอันนี้ขอแม่เด้เอาอาจสิเอาเงินไว้เพิ่มให้เจ้าอ่ะก้มเก็บเอาถ้าเกิดอาสิจับอาสิบายอาสิจูเจ้าอย่าขัดขืนอาดิล่ะเจ้าเก็บเงินแล้วอายกับสิเศร้า
โอ้ยก้มเก็บเงินที่พื้นแป๊บเดียวแล้วให้เขาแตะอ่างนิดหน่อยแต่ว่าของดีมันต้องเรียกราคา
พอตกลงที่อ้ายบอกบัวพันไว้อะบัวพันสิไม่ขอเพิ่มเงินหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งได้ตามนั้นไอไปเบิกเงินก่อนเด้อพอดีไอใช้แต่บัตรเครดิต
ฮะ
ฮะหมื่นหนึ่งเป็นเหรียญเนี่ยนะ
แม่น
หรอโอ้ยเอ้ยเก็บเงินอยู่นี่นะ
เก็บเงินซื้อไปอย่างมันก็สิโดนค่าเอื้อ
ชายหนุ่มคนหนึ่งครับที่ไม่รู้ว่ามาจากชนเผ่าไหนทั้งชีวิตของเขาเกิดมาไม่เคยเจอกับผู้หญิงเลยเขาจึงกลัว
บอกเขาบ่ต้องยาน
อยู่ซื่อเด้อให้ขาคุณเคยแน่อย่าขยับกันเด้อ เขาขอโจมปากได้บ่
จูบปากคอยป้าติ
เออ พ่อปวดหัว
เขาว่าหยังอ่ะ
เขาว่าลิ้นไว้ไว้นะ
ตัวตัวเต้
เขาว่าหยังอ่ะ
เขาว่าอยากหอมน้ำเอื้อยนะ
ก็มาเลยที่ละ
ติดตามเต็มเรื่องเร็วๆนี้นะครับ
ยอมไม่ได้ดื้อ
หมี
บ่ได้เด้บ่ได้เด้
มาชมช็อตต่อเนื่องครับสำหรับหนุ่มผู้ไม่เคยเจอหญิงสาวและชอบพิสูจน์ด้วยการจูบการดม
ยอมไม่ได้ดื้อ
หมี
หมี
เออ
บ่ได้เด้ไอ้บันเทพต้องบอกเฮ้ย
หมีตาย
หมีตาย
พ่อแบ่งทรัพย์สินเงินทองให้ลูกสาวทั้งสามคน
นี่สากทองคำแท้
เนาะมีมรดกไว้ให้บักหลาย
ทรัพย์สินเงินทองมีเท่าไหร่เอามาให้มัน
สวยแล้วโปนจนเอ้ยโจรปล้น
สองคนไปคนไปทั่ว
ไปหามันแล้วมองนี่
พวกเขาจับสาวๆแก้ผ้าให้มันไป
หมดเลยโจรมันปล้นไปหมดเลย
ยังมาเมิดดอก นี่เด้พ่อ
โอ้สาวรันจวนซ่อนทองเอาไว้ได้
เสียงไม่ใส
แน่บัวผันซ่อนได้เยอะกว่าอีกในร่างกายซ่อนไว้ได้ตรงไหนเนาะ
ได้ที่สุดคือสากทองคำเหลือแล้ว
ยูนี่เด้ ยูนี่เด้
โอ้ยเนาะสาวแพนไปซ่อนสากไว้ตรงไหนใครรู้ช่วยบอกที
เอามาหาหมอให้ยังไง
พาลูกมาตรวจ ดี เอ็น เอ เลยได้หมอ
ตัวเห็นเนี่ย
ไว้เป็นมันมาตั้งโดนแล้วมีเมียมาเป็นเท่าคนเห็นไม่ลูกน้ำกันเลย
มันก็อาจจะมีผิดพลาดกันในตัวพวกตัวไม่เคยเห็นข้วยว่าข้วยออกมาสี่ตัวเห็นว่าสามตัวตัวดำอีกตัวหนึ่งเป็นข้วยรอน
ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าเอ้ยเรียกว่าควายดอนหรือควายเผือกนั่นเองครับ
เว้ยเจ้าอย่ามาหาว่าไปทั่วหลายอันข้วยมันในคน
ใส่ใส่ใส่เบิ้งคือใส่เบิ้งก่อนนะเฮ้ย บ่ต้องตัวแล้วละ
บ่ตรวจได้ไหนหมอตรวจไว้ยังงูเมื่อนี่ต้องตรวจ
อุ้ยบ่ต้องตัวหรอก ดี เอ็น เอ แปะอยู่หนาขนาดนี้แล้วชัดเจนลองเบิ่งที่ล่ะเอ้าเบิ่ง
โอ้ย หาตัวเลยดูไปเสียกันย่ำได้
มือขึ้นค้างยังละอ้าย
เฮ้ยพ่อค่อยๆแม่ลูกกูสิตื่นเนี่ย
เมื่อจู่ๆผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนตุ๊กตาเดินหลงทางมากลางทุ่งจะเกิดอะไรขึ้น
นางฟ้า นางฟ้าสิไปใส่ไอ้ปานเทพไปส่งบ่
มึงแล้วบ่แม่นคนบ่แม่นนางฟ้า
เป็นหยังอ่ะ
ตุ๊กตายางนางญี่ปุ่นนะอีแม่อีแม่ อีแม่อีแม่ คือคือ อีแม่อีแม่ ตก โอ้ยว้าย
ไปไหน
นี่นิ่มว่ะ
ไปไหน
นิ่มแล้วไม่ได้เนี่ย
โอ้ยนั่นเห็นบ่แล้ว
บอกเลยว่าคนคัก
โอ้ยจังผมเป็นคนธรรมดาเจ้าหญิงอะคักเนี่ยเบิ้งนี่เป็นยังมงกุฎเนี่ย
เฮ้ยถวายบังคมพระยาค่ะ
เอาตายแล้วมงกุฎร้านยี่สิบบาทก็มี
หน้าเธอลงไปเลยหน้าตาอย่างเงี้ยเหรอไม่คู่ควรกับเราหรอก
ผู้หญิงที่ถูกผัวทิ้งกลางทางไม่เห็นค่าของเธอแต่กับใครอีกหลายคนเธอเปรียบประดุจเจ้าหญิง
ถวายบังคมพระยาค่ะ เจ้าหญิงพ้นจะเสด็จประพาสบ้านเมืองเล่า ทรงพระฮอดแล้วพระยาค่ะ
ป๊อปปี้ดูอีกำแพงอ้าวแล้วตอนนี้แม่มึงไปไหนอ่ะ
ตายแล้ว
เฮ้ยเจ้าไงพวกมึงนี่มันลูกหลานกู
ไปเข้า พี่ปอบพ่อแม่นี่ละปอบที่คอยเห็นในฝันน่ะ บ่แม่นบ่แม่นเฮาสิปอบป๊อปปี้
ผีเพจกับหน้าหกนิทานก้อมเรื่องเก่าๆที่เล่าต่อกันมาหาแบบทะลึ่งทะลึ่ง
ทะลึ่งค่ะ
อยากกินบะขามเทศดิย่องไอ้จักหน่อยแน่ว่าไอ้รอ
ไอ้แจมดีความผูกไข่
ลบออกไป
เอาหน้ามะขามเทศเกี่ยวผ้าขาวม้า
โอ้
เอิมสมัยก่อนยังไม่มีกางเกงในใส่ครับ
เมื่อกี้เจะเห็นยังคอยอยู่บ่
ไอ้เห็นหน้าหก
หน้าหลกบ่อ้าย
หน้าหกแหม
หน้าหยังมันสิหกละอ้าย
หน้าหน่อยเจ้านะ เจ้าเห็นยังของไอ้บ่เมื่อกี้
เห็นผีเพจ
เอาเกิดอะไรขึ้นกับผีเพจ
ใจเย็น
ๆนี่เจ้าน้ำข่อยมาให้หยังเนี่ย
ผีเพจเนี่ยมันนำเจ้ามาไอ้บ่ได้นำ
เป็นหยังมันเกิดน้ำข่อยละอ้าย
ผีเพจมันอยากลงหน้าหกผีเพจมันอยากลงหน้าหก
ติดตามนิทานก้อมเต็มเรื่องผีเพจอยากลงหน้าหก ความเหงาเปล่าเปลี่ยวไม่เข้าใครออกใครถึงขนาดว่าบนเล่าเอาผัว
หนูไม่เหลือเสียงรบกวนเจ้าพ่อค่ะ เฮ้ยเราเสียเจ้าพ่อเราไปบ่ค่ะ
แม่
เจ้าพ่ออยู่ใส่ค่ะหนูก็บ่เห็น
กูศักดิ์ศรีมึงสิขออีหยัง
เจ้าพ่ออยากได้ผัวเจ้าคนค่ะเจ้าพ่อ
ตาย
อีหลีบ่ค่ะเจ้าพ่อรอรอน้ำนะค่ะเจ้าพ่อ
กูจัดให้
ดีอีหลีต้องเอาดูดูเฮ็ดงานเก่งๆน้ำนะคะเจ้าพ่อ
สำบายเลยแต่ว่าต้องมีข้อแม่ดิ
ขอแม่หยังค่ะเจ้าพ่อ
มึงต้องหาเวียกมันเฮ็ด
แล้วถ้าบ่มีเวียกเฮ็ดเฮ็ดจังไหนล่ะค่ะ
กูสิบีบคอมึงตาย
บีบคออีหลี นี่จะไปไหนเนี่ย
ผัวเจ้าได้ล่ะ
บ้าติผัวข่อยมาแต่ไส
เจ้าว่างหันเจ้าขอผัวบ่แม่นได้ล่ะ
ผัวจะพ่อบ่
อืมเอ้ยบ่แม่นผัวเจ้าพ่อเจ้าพ่อบ่แม่นเกย์เจ้าพ่อให้มาเป็นผัวเจ้านั่นล่ะ
ยังบ่ทันมีหยังกันสิเป็นผัวข่อยได้จังได
อืมกันสั่นกะ จัดเลยดิ
ติดตามเต็มเรื่องดัดขนให้ตรง
มึงต้องหาเวียกมันเฮ็ด
ถ้าบ่มีเวียกเฮ็ดให้จังไดล่ะค่ะ
กูสิบีบคอมึงตาย
สาวแพนไปขอผัวจากเจ้าพ่อเจ้าพ่อก็จัดให้ดังใจแต่ว่าเป็นผัวที่โคตรขยันต้องมีงานให้ทำตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นอีหยังไงนี่ฮะ
กระจัดข่อยตั้งแต่เสาหอดแรกคนนี้พักคนนี้ยอม
โอ้ยไอ้ของน้ำกวาดผ้าเหี้ยเข้ามาเข้าหมูเข้าหนูเข้างูเข้าแมวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงใจเย็นมึงมึงเห็นเมียมึงเหรอ
อย่าเด็ดขาดโปลกปกแล้วสั้นๆอ่ะเอาข่อยก็ได้ข่อยย่องข่อยย่อง
มึงไม่หน้าที่มึง
นี่แหละครับถ้าไม่มีอะไรทำก็จะจัดเมียทั้งวัน
แค่มันเมื่อยเลยนะข่อยยังคัดคันอยู่นี่แม่เมื่อย
มานี่มานี่มึงใส่เกงได้บ่คุณน่ะถ้างี้ก็ง้อเด้เลย
อ๋อข่อยนึกออกแล้ว
แค่ละแค่แค่
เอียงอ่ะ
ก็เนี่ยเอาไปแล้วให้มันตรง
คนเนี่ยเป็นอะไรมันตรงโอ้ยสบายมาก มันคือยากเถอะวะ โอ้ยขอยยอมแล้ว
เอแล้วจะมีใครไหมนะดัดขนให้ตรงได้
หน้าตายังเจ้าสิแม้แต่ขาอ่อนข่อยเนี่ยมันมีมือได้เห็นดอก
ลูกผู้ชายฆ่าได้ย่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้นติดตามครับ
พอดีเลย
เรื่องเล่ามันเป็นยังไง
ไอออดเอามือไอออดมาล็อกคอข่อยยังสิมือหนึ่งจับข่อยยังสิเห็นสองมือเดี๋ยวล็อกข่อยอยู่เห็นป่ะเนี่ย
เอาสองมือนี่ล็อกนั่นเลย
แม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้องมือใดทกสิน
โอ้ยมือดิข่อยก็ทกสินข่อยขึ้นมานี่แม่
แล้วมันเหลือข้างในอีกได้เอามือใดไปถอดออก
มือเดินทกสินมาแล้วก็ทกเองลงเลยตัว
โอ้แบบนี้เขาเรียกว่าหัตถ์พระเจ้า
บักออดของมือมันโผล่มาได้อย่างไรวะ
เจ้านี่ก็โง่คักโง่แน่เราได้ตำแหน่งผู้ใหญ่มั่งใดนี่สื่อมาติมือข่อยล่ะเป็นคนทกคนถอดแล้วก็ควักงัดออกมาเลยล่ะงัดออกมาเลยล่ะ
แม่คดีมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนคุณผู้ชมตัดสินทีครับ
โง่คักโง่แท้
นั่นสิใครนะโง่โง่
ทีล่ะเดี๋ยวพากันไปหาปลามาให้พ่อเฮ็ดกับแก้มเลยเด้อ
ฮะหาปลา
โอ้ยใช้ลูกสาวหาปลามันจะได้เรื่องไหมเนี่ย อ๋อหมายถึงไปหาซื้อปลา
ได้แต่ปลาบอ
ตายแล้วสาวๆนั่งไม่ระวังข้างล่างเปิดแล้ว
บู
ได้ปลาบูบอ
บู
อุ้ยสองคนนี้ลุกขึ้นแล้วนี่เลยลุกขึ้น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 ไปสองคนใส่ปลาปะเนี่ย
บอได้หอย
หอยอย่างไง
หอยกี่จี้รี่เห็นไหมครับหอยกี่จี้รี่เห็นไหมครับ
ไปเมื่อสองคนเฮ้ยเฮ้ยแพ้ตีปลาปูก็เคยกันตีดีเลยโอ้ยเอ้ยอันว่าปูปูปากคนเห็นเพื่อนสองคนหรอวู้วู้สิหลังตัวใครกันตีนี่มองผลมันกันอ่ะ จะว่าของข่อยหน่อยนะของข่อยหน่อยนะแต่ก็อร่อยแซ่
เฮ้ยอยากกินหอยกับน้ำจิ้ม
หอยเป็นการข่มขืนน้องเอ้ยเอ้ยจะเอาเรื่องทัวร์มันออก
สาวรันจวนถูกข่มขืนจึงจับตัวผู้ชายมาเคลียร์กัน
ไปไปหยังเดี๋ยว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 ไปบ่ได้ข่มขืนนี่
แม่ไอเสียบักโตน
แล้วไปยังน้องข่อยก็หายอยู่จังซี่
แม่ร้องไห้ได้คิวเป๊ะ
ทำไมเหตุแผนประกอบคำรับสารภาพเลยดีกว่าว่าเจ้านี่เฮ็ดจังไดกับน้องสาวข่อยไม่ได้จังไดล่ะ
อาการข่อยข่อยประมาณนั้นสิ
ยายไปเทพจะให้ยังนี่
มันเข้ากันมาได้ดอกดอกนั้นโจรแบบเตี้ยบักโตนมันสูง
โอ้ยเป็นอย่างคือเข้ากันไม่ได้
เฮ้ยจังไงล่ะ
ข่อยเก่งนี่แม่บองบอง
อันเนี้ยเธอสมยง
แต่ว่ามันมีข้างหน้าได้เอ้ย
โอ้ยไอ้ปานเทพไปจังไดล่ะมีข้างหน้าแล้วมันเฮ็ดจังได
เฮ็ดมองนี่เอ้ยเฮ็ดจังสิบอง เฮ็ดจังสิเอ้ย
ตายแล้วสาวรันจวนเล่นท่ายากดวงวิญญาณทุกดวงต้องไปพบกับนายทวารเพื่อที่จะส่งเราไปลงนรกหรือขึ้นสวรรค์
เฮ้ยหนูตายแล้วปะเนี่ย
อายุไขของเขาเบิดแล้วบุญบาปก็เฮ็ดมาพอๆกันอยากสิลงไปอยู่ในโลกหรืออยากจะขึ้นสวรรค์
โอ้ยเห็นผู้สาวบ่ได้ดอกพี่ให้เลือกขึ้นสวรรค์หรือว่าลงนรกไม่ได้คอยเนี่ยไม่เห็นมีให้เลือกเลยบักผู้ขี้
โอ้ยนายทวาร
ทั้งสวรรค์มันเป็นแบบใดอาจารย์
จะให้เบิ่ง
เรียบร้อย อยากเป็นนางฟ้าต้องอดทนเดี๋ยวสิพาไปฮัดบิน
นรกเป็นแบบใดอาจารย์
เบิ่ง
เป็นตายานนี่เลยเป็นตายานกระดอกกระเดือเป็นตายาน
ตุ้มกูยังไม่ได้เห็นอย่างเลย
ก็เฝ้าเฮ็ดที่ละจ้า
เดี๋ยวตกลงอีหล่าสิไปอยู่นรกคือสวรรค์
ลงนรกจ้ะ
ฮะ
มีแต่เขาอยากขึ้นบนสวรรค์เป็นนางฟ้า
การถ้าขึ้นสวรรค์ข่อยก็ต้องเจาะหู้เพิ่มสองหู้เพื่อติดปีกข่อยก็ย่านถ้าลงนรกน่ะบ่ต้องเจาะหู้เพิ่มใส่หู้เก่า
แม่มีเหตุผล
หูเก่า
ผู้ใดตนวะ
ใครจะไปยอมรับครับว่าตัวเองตดก็ต้องทำหน้าสงสัยคนอื่นเข้าไว้แล้วมองซ้ายมองขวา
โอ้ยไม่ตดวะ หาว่าตัวติดตัวไหนไหนผู้ใดตดยอมรับมา
โอ้ยใครจะไปยอมรับอย่าถามให้เหนื่อยเลย
จอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ที่ตดน่ะยังไม่ทันได้จ่ายค่าโดยสารเด้อ
โอ้ยข่อยจ่ายแล้วเด้จ่ายพอกับแม่พร้อม
เอาเจอตัวคนตดแล้วสาวแพนนี่เองไปกินอะไรมาเนาะเหม็นทั้งคันรถโอ้ย
ผู้สาวตดแตก